สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่โจ้กกอกนะคะ ตอนนี้กำลังห่อหมกหน่อไม้นะคะ นี่ค่ะหน่อไม้นะคะ หน่อไม้นะคะ กำลังห่อนะคะเนี่ย ตอนตำไม่ได้ให้ดูนะ รีบค่ะรีบลืมลืมไปว่าตอนตอนโขกตอนตำเครื่องนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ทำให้ดูแต่เข้าไปดูในไลฟ์สดได้เลยนะคะ ตอนที่ทำนะคะ ตอนที่เราตำเครื่องใส่เครื่องเนี่ยเข้าไปดูในคลิปไลฟ์สดได้นะคะ แต่ตอนนี้กำลังห่อนะคะ ป้าแกกำลังห่อนะ คนสวยกำลังห่อนะคะ คนสวยทำอะไรนอนค่ะ คนสวยห่อหมกหน่อไม้นะคะ คนสวยใจดีนะคะ ยังทำอาหารให้กินด้วยนะคะเนี่ย ทำอาหารให้เรากินนะคะแม่โจ้ก็ ผ่านมาปุ๊บ มาแวะ ยังไม่ได้กินข้าวอ้าวไปหาข้าวมาให้แม่โจ้กินนะคะ มีต้มหน่อไม้นะคะซุปเห็ดนะคะ เห็ดแกก็ไปหาหน่อไม้แกก็ไปหานะคะ มาต้มนะคะ แม่โจ้เป็นคนมากินอย่างเดียวนะคะ แล้วพอกินข้าวอิ่มทีนี้ก็ห่อหมกหน่อไม้ต่อนะคะเนี่ย ห่อหมกหน่อไม้นะ ห่อหมกหน่อไม้นี่จะทำเหมือนพื้นบ้านเรานะคะ พื้นบ้านจะไม่ใส่หมูไม่ใส่อะไรนะคะ ก็จะใส่เครื่องนะคะ ก็มีข้าวเบือนะคะ แล้วก็พริกนะคะ ย่านางกับตะไคร้นะคะ จะหั่นเป็นแว่นๆนะ แต่ตอนทำตอนนั้นแม่โจ้ไม่ได้เอาลงให้ดูนะคะ ไม่ได้ทำคลิปให้ดูเนาะ ก็ถ้าใครอยากจะดูขั้นตอนตอนนั้นตอนแรกนะคะ ก็ลองเข้าไปดูในไลฟ์สดแม่โจ้ได้เลยนะคะ เข้าไปดูในไลฟ์สดแม่โจ้ได้นะ แต่ตอนนี้มันมาถึงขั้นขั้นที่ว่าต้องห่อที่จะไปนึ่งแล้วนะคะ เนี่ย สีสันน่ากินมากเลยนะคะกลิ่นหอมเลยนะกลิ่นหอมเลยนะคะ ตอนนี้นะ ขนาดยังไม่นึ่งนะ ยังไม่สุกนะกลิ่นยังหอมนะอ่ะเสาทมเลยวะนะ กลิ่นยังหอมแล้วค่ะกลิ่นหอมยั่วใจน่ากินมากเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่เห็นไหมแค่ทำสวยมากเลยนะคะโจ้ห่อไม่เป็นนะแบบนี้ ถ้าแม่โจ้ห่อนี่ห่อใจเบ้อเร่อเท่อเลยนะ กินสามบ้านเลยนะ ห่อเดียวกินสามบ้านเลยนะ ถ้าแม่โจ้ห่อนะคะ นี่แกห่อแบบพอดีพอดีน่ารักมากเลยนะคะ นี่ โอ้ได้หลายห่อเหมือนกันแม่โจ้คิดว่าจะได้น้อยนะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแม่โจ้คิดว่าถ้าแม่โจ้ห่อนะ ไม่เกินสามห่อสี่ห่อก็หมดนะ แม่โจ้ถึงบอกว่า เอ๊ะทำไมทำน้อยจังนะคะแม่โจ้เป็นคนกินเยอะกลัวไม่อิ่มนะคะ <laughs> แต่พอมาห่อแล้วโอ้ดูที่แกห่อแล้วได้ตั้งหลายห่อเลยนะคะ สีน่าสีน่ากินมากเลยนะคะ สีสวยน่ากินมากเลยนะคะ ถ้าทำขายโอ้โหห่อละสิบบาทเด้อพี่น้อง ห่อเดียวนี่กินอิ่มทั้งครอบครัวเลยนะ <laughs> ไม่ต้องไปหาให้ยุ่งให้ยากนะคะ ถ้าทำขายนะ ห่อเดียวนี่อิ่มทั้งครอบครัวเลยค่ะ แล้วการทำมันก็ยุ่งยากมากนะคะ ต้องมาตำข้าวเบือใส่ยานาง ใส่ตะไคร้นะคะ แล้วก็พริกด้วยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปสองกีบนะคะ เมื่อกี้นะให้มันมีกลิ่นหอมขึ้นมานิดนึงนะคะ
เดี๋ยวซื้อกินดีข้าวซื้อ
แล้วก็ใส่ใบสะแงงนะคะผักสะแงงนาบ้านเฮาน่ะนะพี่น้อง ผักอีแงง ผักอีแงงนะนะบางคน
เนียงปลาอีเนียงนา
เอ่อแกะแงงนานะคะ บางท่านก็ใส่ผักสะแงงปลานะคะผักสะแงะบ้านเฮานะนะ ผักอีแงะนะนะ แต่นี่ผักอีแงงนะคะ ผักสะแงงนะหอมดอกผักสะแงงนะพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้ก่อนแค่นี้นะคะ ทำเป็นคลิปสั้นๆนะคะ คลิปทำอาหารนะคะ ขั้นตอนการห่อหน่อไม้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องแม่โจ้กกอกด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ